หนาวยาว ฝนกระจาย และฤดูร้อนที่รุนแรงมากๆ ถือเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่สำคัญนะคะ ว่าธรรมชาติกำลังเตือนให้เราเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก NIA InnoTrend EP นี้ค่ะ จะพาทุกคนมาส่องเทรนด์ธุรกิจไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในไทยนะคะ ว่ามีสถานการณ์และแนวโน้มในอนาคตอย่างไร พร้อมทำความเข้าใจกับ Supply Chain ธุรกิจไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในไทยให้มากขึ้น จากรายงานวิเคราะห์อุตสาหกรรมโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าโลกของเราบอบช้ำมากจริงๆค่ะ ทุกคนต่างได้รับผลกระทบไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง จากปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change ทำให้ทั่วโลกหันมาใส่ใจกับปัญหานี้อย่างจริงจัง และเกิดเป็นข้อตกลงปารีสตามกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่มีเป้าหมายการเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปี สองพันห้าสิบ และเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะก็ได้แสดงเจตนารมณ์เข้าร่วมด้วยค่ะ จึงมีการรณรงค์ให้ทุกคนนะคะหันมาร่วมมือกันหยุดปัญหานี้ผ่านหลายแคมเปญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลดใช้พลาสติก การทำธุรกิจสีเขียว รวมไปถึงการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนในกิจกรรมเกินจำเป็น รวมไปถึงการหันมาใช้พลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียนค่ะพลังงานหมุนเวียนหรือ renewable energy คือพลังงานที่ใช้ไม่หมดนะคะ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยมีแหล่งกำเนิดธรรมชาติรอบๆตัวเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแสงอาทิตย์ ลม น้ำ ความร้อนใต้พิภพ รวมไปถึงชีวมวลและก๊าซชีวภาพ นอกจากนี้นะคะยังรวมไปถึงผลผลิตและวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตรค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แกลบ ชานอ้อยกากมันสำปะหลัง หรือมูลสัตว์นะคะ ก็สามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตพลังงานหมุนเวียนได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ พลังงานหมุนเวียนเป็นพลังงานทางเลือกที่หลายคนนำมาใช้ทดแทนพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำมัน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ หินน้ำมัน และทรายน้ำมันค่ะ พลังงานหมุนเวียนนะคะ จึงถือเป็นพลังงานสะอาดที่ไม่ก่อมลพิษไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพราะพลังงานเหล่านี้ไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อสภาพภูมิอากาศ ทั้งยังสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุของการเกิดภาวะโลกเดือดได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังลดการนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ และยังสามารถส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการผลิตพลังงานไฟฟ้าได้อีกด้วยค่ะ ก่อนจะเล่าถึงสถานการณ์และแนวโน้มของอุตสาหกรรมนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนค่ะว่าธุรกิจไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในไทย มีการดำเนินการอย่างไร การจะซื้อขายไฟฟ้าหมุนเวียนในไทยแบ่งเป็นการทำสัญญาซื้อขายกับภาครัฐ ผ่านโครงการที่รัฐบาลสนับสนุนค่ะ แล้วก็ยังมีการทำสัญญาซื้อขายกับภาคเอกชน ซึ่งจะเรียกว่า private พี พี เอ ซึ่งจะเป็นการซื้อขายไฟฟ้าโดยตรงระหว่างผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชน กับผู้ใช้ไฟฟ้าโดยไม่ผ่านโครงข่ายภาครัฐค่ะ และจากผลการวิเคราะห์แนวโน้มอุตสาหกรรมสรุปได้ สาม ข้อหลักนะคะ นั่นก็คือในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ความต้องการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน มีทิศทางที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน โดยปริมาณไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่ขายให้ภาครัฐ คาดว่าจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า จิกะวัตต์ และภาคเอกชนคาดว่าจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จิกะวัตต์ค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่ผู้ประกอบการจำหน่ายมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ไฟฟ้าชีวมวลและแสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งมีสัดส่วนรวมกันเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่จำหน่ายให้ภาครัฐ และ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่จำหน่ายให้ภาคเอกชนค่ะ ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ โรงไฟฟ้าชีวมวลคาดว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากทั้งการขายให้ภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ รวมทั้งอัตรากำไรขั้นต้นก็มีแนวโน้มเติบโตขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ สำหรับธุรกิจไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ รายได้ต่อหน่วยในการขายไฟให้ภาครัฐก็จะขึ้นอยู่กับราคารับซื้อ ซึ่งมีแนวโน้มลดลงค่ะ ขณะเดียวกันรายได้รวมจากการขายไฟให้ภาคเอกชนก็มีแนวโน้มขยายตัวตามความต้องการที่เพิ่มขึ้นค่ะส่วนสาเหตุที่ชีวมวลยังคงถูกใช้ในการผลิตไฟฟ้ามากที่สุดนะคะ ก็เนื่องจากว่ามีความเสถียรและยืดหยุ่นด้านการผลิตมากกว่าเชื้อเพลิงหมุนเวียนประเภทอื่นๆค่ะ รวมทั้งยังมีความพร้อมทางด้านวัตถุดิบ เพราะว่าประเทศไทยของเราเป็นแหล่งผลิตด้านการเกษตร จึงทำให้มีเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเป็นจำนวนมากนะคะ หรือว่ามีกากจากกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมการเกษตร ยกตัวอย่างเช่นแกลบก็ได้จากการสีข้าวเปลือก ชานอ้อยก็ได้จากการผลิตน้ำตาลทรายนั่นเองค่ะขณะเดียวกันนะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ก็มีแนวโน้มเติบโตอย่างมากตามเป้าหมายในร่างแผนปฏิบัติการด้านพลังงานทดแทน และพลังงานทางเลือกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ ที่มีการตั้งเป้าเอาไว้ให้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ นั้นมาจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของธุรกิจไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในไทยค่ะว่ามีโอกาสที่จะเติบโต แล้วก็มีการลงทุนในอุตสาหกรรมผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นนะคะ จากทั้งในภาคอุตสาหกรรมเกษตรที่แปลงมาเป็นพลังงานชีวมวล รวมไปถึงพลังงานแสงอาทิตย์จากโซลาร์ฟาร์มดังนั้นนะคะจึงเป็นโอกาสของผู้ประกอบการและก็นักลงทุนในห่วงโซ่อุตสาหกรรมนี้ค่ะว่าจะสามารถนำข้อมูลทั้งหมดนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ รวมถึงเหล่าสตาร์ทอัพที่สนใจในการพัฒนานวัตกรรม เพื่อใช้ในกระบวนการผลิตพลังงานหมุนเวียนได้อีกด้วยค่ะ โดย NIA ก็มีโครงการสนับสนุนผู้ประกอบการด้านการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศผ่านโครงการนวัตกรรม Climate Tech Acceleration Program ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่มุ่งเน้นผลักดันผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศ ผ่านกิจกรรมการให้คำปรึกษาและสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานพันธมิตรโครงการค่ะ รวมไปถึงหน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชน สถาบันการเงินและบริษัทขนาดใหญ่ รวมไปถึงการทดสอบผลิตภัณฑ์หรือบริการกับหน่วยงานพันธมิตรค่ะ และยังมีทุนนวัตกรรมที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศหรือ Mandatory Innovation ในสาขาธุรกิจนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะก็กำลังเปิดรับสมัครรอบ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วย สมัครได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ไอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ฝากติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทย ผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทาง YouTube NIAChannel และ NIA ทุกช่องทางนะคะ